เอาฮาเฮฮาวุฒิของใคร เอาฮ่าฮ่าให้พวกจังไรได้วุฒิเลื่อนขั้น เอาฮีฮีฮีพวกอัปรีเขาสีด่ากันไอ้แมวสื่อพันสาวแก่หอยยานชั้นศักดินา โอ้โหโอ้โห เฮียสวไทย เอาฮ่าฮ่าให้รวมจังไรฟุ้งใหญ่ขับฟ้าเอาหำหำหำโจรระยำเข้านั่งสภาเอาหาเอาหาปริญญาซื้อหาจอยไป เฮ แดกรู้สุดเวียง ฮาแมวโกยครั้งใหญ่ทักษิณนะสิผู้ร้ายจังไรแก๊งเลวค้าใหญ่ปล้นเรา เอาเฮหาเฮ วุฒเกซื้อมาเอาฮ่าฮ่าฮ่าชายสภาค้าขายเร่งเร้า เอาฮีฮีฮีพวกอัปรีขายชาติก็เอาไอ้แมวเขี่ยวยาวทั้งหลอกทั้งเอาต้องเผาวิมานเอาเฮหาเฮ เศรษฐากำไร เอาฮ่าฮ่าให้พรรคเพื่อไทยชั่วร้ายทั้งนั้นนะเอาฮิฮิฮิดูให้ดีภาษีแดกกันบ่แก๊สน้ำมันสัมปทานขึ้นราคาโอ้โหโอ้โห เฮียพรรคเพื่อไทย เอาฮ่าฮ่าให้ช่างจังไรแมวใหญ่ขับฟ้าเอาหอยหอยหอยที่ยอดดอยของศักดินาเอาหาเอาหาทุนเงินตราลูกป่าทำไทย เฮ ล้างโจรสุดเวียง ฮาล้มโจรหมู่ใหญ่เจ้าสวยนะสิเจ้าสวยจังไรไล่ไปเกิดใหม่ ของเรา เอาเฮหาเฮ เสียหนูกัญชาเอาฮ่าฮ่าฮ่ากฎหมายมาผูกขาดยกเขา เอาฮิฮิฮิพวกซีพีภาษีก็เอาพ่อค้าน้ำเมาโจรสีเทาเข้าซ้ำประทาน เฮ แมวเลวสุดเวียง ฮาจิ้มงามสาวแก่ไฟเขียวนะสิไฟเขียวละสิให้แมวเกิดใหม่เผาเตา เอาเฮฮาเฮ ซับร่วมโยกมาเอาฮ่าฮ่าฮ่าปวงประชาท้าทายเร่งเร้า เอาฮิฮิฮิจัดหนักมีได้ที่ของเราซับรวมต้องเอาได้ของเราสร้างสุขสำราญ